ท่านเข็มนี่อีกรอบหนึ่งที่ท่านเข็มนี่ดูมันแหมท่านเข็มมาสักรอบสิ รู้สึกว่ารอบแรกไม่ work เท่าไหร่มั้งท่านเข็มมาอีกรอบ ท่านเข็มนี่มาสักรอบดิ เข็มนะฮะ เดี๋ยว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  ใจเย็นนะอ่าอ้าว ท่านเข็มนะพนมมือท่าเทพพนม เทพพนม ขาขาอย่ากางมากขานะให้ตรงกับไหล่ อ่า เออนิ้วนิ้วก้อยห่างนิ้วก้อยห่างนิ้วก้อยห่าง นิ้วก้อยห่างเออนิ้วโป้ยังงออยู่ให้ตรงเออยังยังนี่อ่าโอเคได้เอากราบ ค่อยๆลงนะ หัวหัวเออเออเออนิ้วศอกศอกเอาศอกต่อเข่าหัวเข่าเออเอาไหมเอาไหมลงไหมลงไหม อืมใกล้ดีแล้วใกล้ดีแล้วอืม อ่า อ้าว พนมมือพนมมือเยอะพนมมือต้องต้องแนบแน่นอ้าว เออเอากราบ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แล้วอ่าโอเครอบสองก็ใช้ได้มันจะดีขึ้นนะมาท่านเดียว เนี่ยรอบรอบหนึ่งไปรอบสอง เดี๋ยวว่าฝึกบ่อยๆรอบสามรอบสี่รอบห้าเดี๋ยวก็ชินเอง จะจะไม่กราบแบบเล่นๆอ่านี่พนมมือเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิ้วก้อยห่างๆนิ้วก้อยห่าง เออนิ้วก้อยอย่าห่างให้ชิดนานแหละชิดเทพพนมชิด โอเคลง ลงลงลงค่อยๆลงเออเออกดก้นก้นดกมากเกินไป ลงลงอีกนิดหนึ่งก็ เอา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 มือปกหลังลงอะนะเอาขึ้นไปใหม่ที่ขึ้นไปใหม่ที่อ่า นี่ยังหลังแข็งไม่ว่าหลังอ่อนเขาเอินอ้าวกราบ เออเพราะท่านมีพุ่งกับหลังอ่อนอ้าวโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาลงใหม่ลงใหม่รู้สึกว่าห่างเกินนะเนี่ยหน้าผากมันห่างเกินนั่นน่ะ อ่า ไว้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 มันสิลมน้ำเฮียเด่น เออ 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 เอาไว้นั่นแหละ เอาเอากราบ อืม เอากราบ เออได้แล้วเห็นบนแถวสองโอเคโอเคพอได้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  พอได้พอได้โอเค